สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ AutoPulse ช่องที่เราพูดถึงและรีวิวยานยนต์ทุกประเภท สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในรถที่น่าสนใจอย่าง B52 ซึ่งในรุ่นปี 2026 นี้มีอะไรที่น่าสนใจและเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้าง ไปดูกันเลยครับ B52 รุ่นปี 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยมากขึ้น เน้นความโฉบเฉี่ยวและมีสไตล์ระบบการขับขี่ได้รับการพัฒนาให้สมบูรณ์แบบกว่าเดิม รวมถึงเทคโนโลยีใหม่ที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัย โดยในประเทศไทยนั้นราคาของ B52 เริ่มต้นที่ประมาณ 2.5 ล้านบาท ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลสำหรับรถยนต์ในระดับเดียวกัน เครื่องยนต์ของ B52 เป็นแบบไฮบริดเทอร์โบขนาด 2.0 ลิตร ส่งกำลังด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดให้กำลังสูงสุดถึง 250 แรงม้า และมีแรงบิดที่ดีเยี่ยมอัตราเร่งทำได้รวดเร็วและนุ่มนวล ในแง่ของประสิทธิภาพน้ำมันรุ่นนี้ให้ผลลัพธ์เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 16 กิโลเมตรต่อลิตรในการใช้งานจริงถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการประหยัดเชื้อเพลิง ภายในห้องโดยสาร B52 ให้ความรู้สึกหรูหราและสะดวกสบาย วัสดุเกรดพรีเมียมพร้อมด้วยพื้นที่เก็บของกว้างขวาง ระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาด 12 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบเสียงคุณภาพสูงนอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ช่วยผู้ขับขี่ เช่นกล้องรอบทิศระบบเบรกอัตโนมัติและระบบช่วยจอดอัจฉริยะ สุดท้ายนี้ B52 รุ่นปี 2026 ถือเป็นรถที่ครบเครื่องทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและความปลอดภัยสำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ที่ตอบโจทย์ทุกความต้องการ รุ่นนี้อาจเป็นตัวเลือกที่ใช่สำหรับคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม AutoPulse เพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆ เจอกันในคลิปหน้าครับ A